ยอดขายพุ่งอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องใช้ระบบใหม่ของ Zonepang ดูคลิปจบอ๋อเลยว่าทำยังไง ก่อนอื่นขอแนะนำ สาม ระบบใหม่ของเราก่อน ว่ามีระบบอะไรน่าสนใจบ้าง allchatpang ระบบรวมแชทสุดอัจฉริยะ ปิดการขายสร้างคำสั่งซื้อได้ในที่เดียว sellpang ระบบหลังบ้านจัดการคำสั่งซื้อ พร้อมทั้งเรียกขนส่งอัตโนมัติ แถมค่าส่งยังถูกกว่าไปส่งด้วยตัวเอง crm ปัง ระบบ Broadcast CRM ช่วยขุดแชทตามจิกแชทกระตุ้นยอดขาย แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูcombo ระบบในเครือ Zonepang ที่ใช้เพิ่มยอดขาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่มโน เริ่มจากการจัดโปรโมชั่นและ broadcast ในบอร์ดปัง ใส่ Quick Reply ใส่ปุ่มข้อความให้ลูกค้ากดรับโปรง่ายๆแบบนี้ ฟีเจอร์นี้ใช้งานได้เฉพาะ broadcast ในเพจ Facebook ซึ่งยังไม่มีระบบไหนทำได้ บอร์ดปังเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ทำขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆปิดการขายได้ไวมากขึ้น โดยปุ่ม Quick Reply และปุ่มข้อความเราก็ไปตั้งไว้ในแชทบอทปังให้เรียบร้อย เมื่อลูกค้ากดรับโปรหรือถามเพิ่มเติม นอกจากแชทบอทปังแชทบอทของเราจะช่วยตอบลูกค้าให้แล้ว พี่ๆก็ให้แอดมินหรือทีมงานของเราเข้าไปตอบลูกค้าเพิ่มเติมใน allchatpang ระบบรวมแชทของเรา พูดคุยออกใบเสนอราคา สร้างคำสั่งซื้อได้ทันทีจาก allchatpang เลย เมื่อสร้างคำสั่งซื้อเรียบร้อย ก็เข้ามาที่ sellpang จัดการสต็อก จัดการคำสั่งซื้อ เรียกขนส่งมารับสินค้าถึงหน้าบ้านได้เลยทันที และบอกเลยว่าค่าขนส่งถูกกว่าไปส่งด้วยตัวเองแน่นอน และสุดท้ายตั้งระบบ CRM ปังไว้เพื่อคอยติดตามดูแลลูกค้าหลังการขาย ว่าได้รับสินค้าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง หรือติดตาม upsell สินค้าใหม่ๆได้อีกด้วยตามวันและเวลาที่เราตั้งค่าไว้นั่นเอง และนี่ก็เป็น combo ทั้ง ห้า ระบบที่จะช่วยให้ธุรกิจของพี่ๆเติบโต ช่วยเพิ่มยอดขายกันแบบปังๆไปเลย สนใจใช้งาน add ไลน์ at zonepang และเรายังมีบริการอื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปั๊มปัง บริการโซเชียล บัญชีปัง รับจดบริษัทรับทำบัญชีในราคาย่อมเยา เอส เอ็ม เอส ปัง ระบบ เอส เอ็ม เอส Marketing เอ ไอ ปัง ระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ ตัวช่วยสำหรับคนทำธุรกิจ อับดุลแชท เอ ไอ เลขาส่วนตัวอัจฉริยะ